โรงเรียนนี้คือความภูมิใจของฉัน
โรงเรียนสอนทำอาหารของแม่ขาดทุนทุกปีเลยนะคะ ปีนี้หนูปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
นี่แม่จะปิดโรงเรียนยายจริงๆเหรอ
ก็เห็นอยู่ว่านักเรียนมันน้อยลง
แล้วถ้าผมหาได้สัก14 คนอะ
หนูเคยบอกกับตัวเอง ว่าหนูต้องการแค่ใครสักคนที่ใส่ใจหนู แต่พอหนูได้รับมัน กลับไม่เห็นค่าของมันเลยอะ
หนูกำลังหนีปัญหาอยู่นะ
เราจะให้หนูทำยังไงคะ
ก็อย่าหนีสิ
อย่างมึงจะมีปัญญาไปไหนได้ เดี๋ยวมึงก็ต้องสมซานกลับมาอยู่ดี
ไม่มีใครแทนที่ใครได้ แล้วก็ไม่มีใครเป็นตัวสำรองของใครทั้งนั้น
ผมขอโทษแทนเขาด้วยม้า
แล้วทำไมเขาไม่มาเอง อ๋อรู้ว่าบ้านหลังนี้มันไม่ใหญ่โตพอที่จะต้อนรับเขา
ฉันว่าคนที่เราเอาชนะได้ยากที่สุด ก็คือลูกเราเอง และที่เราแพ้ก็แพ้เพราะว่าความเป็นแม่ ที่ตัดขาดจากลูกไม่ได้นี่แหละค่ะ
ตัวแกน่ะมีคุณค่ามากกว่านี้
ผมเป็นห่วงเขาพี่
น้องเป็นห่วงเขาด้วยการเดินออกมา แล้วปล่อยให้เขายืนคนเดียว
จะเอาสักกี่ล้านล่ะพวกคนอย่างคุณอ่ะมันก็เกาะหัวกินตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้ว
คุณให้ฉันไม่ได้หรอก
เพราะฉันตีค่าความรักในฐานะของภรรยาว่าสูง
เยี่ยมญาติคราวนี้หนูขอไปด้วยนะ หนูให้อภัยคนอื่นได้ ทำไมหนูจะให้อภัยพ่อหนูไม่ได้
มันไม่ได้หายไปไหน มันอยู่ที่ใจนี่แหละ อยู่ที่หัวใจ ถ้าผมอยากเริ่มต้นกับคุณนะคุณให้โอกาสผมได้ไหม ผมเพิ่งรู้ว่าผมทำให้คุณไม่สบายใจอ่ะ ผมขอโทษ
นี่ถ้ามีใครมาตื้อฉันด้วยของอร่อยๆแบบนี้นะ ฉันไม่ปล่อยแน่
แม่ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นแม่ช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมคะว่าให้เลิกยุ่งกับหนูสักที
ผมควรทำยังไงครับยาย
ไม่เป็นไรนะลูก ไม่เป็นไร
คุณกับแม่ผม ไม่ได้เป็นแค่แฟนเก่ากันใช่ไหมครับ ผมอยากรู้เรื่องทั้งหมดครับ